ชมข่าวแรกกันเลยครับ มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ ที่อาคารสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี นายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานเปิดโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า จังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียม ส่วนราชการภาครัฐและเอกชน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้นะคะก็มีระยะเวลาการดำเนินการทั้งสิ้น หก วันด้วยกัน นั่นก็คือระหว่างวันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพื่อที่จะทำขาเทียมให้กับคนพิการขาขาดในจังหวัดอุทัยธานีและในพื้นที่ใกล้เคียง โดยไม่คิดมูลค่านะคะ ซึ่งก็เป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณและทรงมีพระเมตตาคุณต่อคนพิการขาขาดที่ยากไร้ ให้บุคคลที่สูญเสียขาทุกคนได้พ้นจากความทุกข์จากการที่เป็นบุคคลทุพพลภาพ ให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ และสามารถช่วยเหลือครอบครัวสังคม ตลอดจนคนรอบข้างได้ค่ะ อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยพัฒนาการทางด้านของสาธารณสุขในพื้นที่ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป โดยมีผลพิการนะคะขาขาดลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้ารับการบริการทำขาเทียมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนด้วยกันค่ะ